โอ้หายากนะครับรถแต่งแบบนี้ โอ้แถวเฮานี่ยังมีอยู่เว้ย เครื่องเดวู36 เกียร์ยังเนี่ย
ดิจิตัลครับ
โอ้โห เกียร์ตัน ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ยมันเฮ็ดง่ายแท้ โอ้คือแห้งแต่ว่าตัวเดินไม่คู่ไหม มาแล้วครับผม โอ้ว่ามันเสียวสโลฟ้ามากเอาของแท้มาเลยตัวนี้ SUMITOMO 210โอ้โห นี่ครับ สวัสดีครับเสียโอ้ว่ามันรถผู้ใดหอนก็หอนหาหอนแน่เถอะ ฮะ
หอนมาทางบัวขาวแล้ว
ฟอด ทีมงานยังนี่นัดดำซิ่ง
ครับผม
โอ้โหเสียนัดดำซิ่งครับ
กันอีกแล้ว
สมสะอาดครับ เนี่ย มีการมีงานเรียกใส่ได้
ครับผมเรียกใช้ได้ตลอด
ครับอยู่หน้าโรงงานน้ำตาลมิตรผลกาฬสินธุ์ครับ โอ้เสียงก็โหดดีเนี่ย หลงบ่เนี่ย
เดี๋ยวผู้ครับ TF08L
เดวู TF08
360
306คุณบอก
เทอร์โบ TM08L
เอาหัวหลงธรรมดาตัวนี้วางเครื่องกันมาเนี่ย เดวู ว้าเครื่องล้นหัวเลย โอ้มักเสียงทอเราอยู่เลยวะ จังไดกันได้ <laughs> โอ้หายากนะครับรถแต่งแบบนี้ โอ้แถวเฮานี่ยังมีอยู่เว้ย เครื่องเดวู36 เกียร์ยังเนี่ย
ดิจิตัลครับ
โอ้โห เยตัน มาแล้วครับลงมาแล้ว ซูมิโตโม SH210 โอ้เอาตัวใหญ่มาเลยตัวนี้ นี่ครับมาจากบัวขาวด้วยนี่ กุชินารายนะครับโรงงานน้ำตาลมิตรผลกาฬสินธุ์ สิดึงหรือสิดันเหรอ มาครับ ถึงมือสลูเหลืองแล้ว น่าจะไม่มีปัญหา เอาครับเดี๋ยวให้เพิ่นปรึกษากันก่อนสิดึงหรือสิดัน เพิ่นว่ามือนี้มือที่สามมาสั่น ค่าอยู่นี่ บ่ได้ไปใส่เลย อ้อยจนแห้งหมดแล้วบ่ ฮะถ่ายจะข้าวครับผม เอาครับน่าจะดันครับผม ดันดัก เอา ขึ้นบ่คืนครับเดี๋ยวมามึง ว่าน่าจะอยู่นะ เพราะว่ารถคันใหญ่เหลือเกินเลยแม่โค โอ้มาขึ้นง่ายแท้ โอ้ยขึ้นง่ายแท้วะ ฮะ มึงเนี่ยครับ ฮะ เสนัดมาขึ้นง่ายแท้หมู่บ้านผมเฮ็ดรู้เบิดมือ
มา
ตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำเนาะ
กันโทรหาผมได้ไปแล้วมา
<laughs> เอ้ยเงินคักอีหลีว่ะ โอ้ ขึ้นง่ายครับหมู่บ้านเฮ็ดอยู่เบิดมือจนฮอดค่ำ นี่แหละครับผม ข้อดีของสโล งานยากๆก็กลายเป็นง่ายนะครับผมมาในสิดึงลูกออกได้บัน เอาตัวแม่ขึ้นได้แล้วครับ เดี๋ยวถามมาชมตัวลูกต่อ ว่าเมืองเพิ่นจะเอา ตัวลูกออกได้ปะ ว่าน่าจะมีปัญหานะแต่แม่มันยังออกได้ ไปไหมเดี๋ยวมาดูกัน ไปแล้วครับไปแล้ว โอ้ยมันเห็ดง่ายแท้ เนี่ยครับต้องถึงมือสโลเหลือง ลากออกลากแม่ออกดันแม่ออกแล้วต้องลากลูกออกน้ำ โอ้คือแห้งแต่ว่าตัวเดินไม่คู่ไหม อ่ะออกได้สบายมากครับ น้ำหนักบ่หน่อยนะครับเนี่ยต่อดากความ โอ้เลี้ยวพร้อมเลยอ่ะแน่นอนอ่ะ โอ้แห้งอีหลีครับตัวเดินแมคโครไหมลากออกได้สบายเลยอะ อ่ะเรียบร้อยครับมันอาจจะมีหยังละ สบาย ชิวๆ